แกน control สองทางแหละ จากนี่เนี่ยจากปั๊ม เข้ามาช่องนี้ อันนี้ T ไหลกลับถัง อันนี้พอร์ต A อันนี้พอร์ต B control น่าจะยังไม่ได้ใช้งานเลยมันน็อตล็อกยังอยู่เลยน็อต ที่แบบยังไม่ได้ใช้งานอะ แกนใหญ่ ใหญ่มาก เลย แกน control ยกได้ปกติ โทษที นี่ ส่วนฝั่งนี้มันล็อกน็อต ตัวนี้อยู่ ต้องไปเอาน็อตออก ถึงจะผลักได้ สวย ยี่ห้อตามนี้เลย HDX